เล่าเรื่องผี ทุกที่มีตำนาน
เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สวัสดีครับ ผมชื่อมิกนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังกันในครั้งนี้นั้น ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่าคืนปล่อยผี เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมรับฟังกันทุกคนทุกท่าน และก่อนที่จะไปฟังผมเล่าเรื่องหลอนๆก็ขอกันคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเมื่อพร้อมแล้วผมขอเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เมื่อปลายปีหกสามผมต้องเปลี่ยนที่เรียนใหม่โดยการย้ายตามพ่อมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง และ พ่อก็จะรับจ้างกรีดยาง ซึ่งการกรีดยางนั้น เราจะต้องลุกกันตอนตีสองตีสามเพื่อมากรีดยางกัน มาอยู่ใหม่ๆพ่อรับจ้างกรีดยาง อยู่หลายสวนครับ เราต้องลุกตั้งแต่หกทุ่ม กว่าจะกรีดเสร็จก็ตีสี่ตีห้าซึ่งผมต้องไปเรียนด้วยทำให้ผมต้องไปหลับเวลาเรียนอยู่บ่อยๆ จนในที่สุดพ่อก็เลย เปลี่ยนเวลากรีดยางใหม่ครับ เพื่อให้ไม่กระทบกับเวลาเรียนของผม พ่อพามากรีดช่วงสามทุ่มสี่ทุ่ม และลดจำนวนสวนลงมาเพื่อให้ผมได้มีเวลาพักผ่อนครับ ซึ่งกรีดเสร็จก็ประมาณหกทุ่มไม่เกินตีหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ผมพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และในคืนวันที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผมกับพ่อ จะออกมากรีดยางช่วงสี่ทุ่มครึ่งครับ ซึ่งครั้งนี้พ่อชวนผมออกมาตอนสามทุ่ม แต่ผมขอเป็นสี่ทุ่มครึ่งเองแหละครับ มึงนี่นะจำไว้ ถ้าเห็นอะไรเจออะไร อย่าพูดอย่าวิ่งจำไว้ล่ะ ครับพ่อมีสติ พ่อก็มองผมแล้วหัวเราะ <laughs> เหมือนจะเยาะหยันหรือจะบอกอะไรผม แต่พ่อก็ไม่พูด พอเราขับรถมาถึงสวนหลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมมีด เตรียมไฟ ดื่มน้ำกันก่อน เสร็จเราก็พากันเดินลงไปกรีดยาง ซึ่งเราจะเริ่มกรีดจากท้ายสวนขึ้นมานะครับ เพราะ พอเรากรีดเสร็จก็มาถึงรถพอดี ดังนั้นเราจึงต้องเดินเลาะลงไปท้ายสวนกัน พอเดินมาได้ไม่นาน ผมก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า มันเหม็นมากเลยครับ แต่พ่อก็ยังเดินเฉยเหมือนไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เดินมาอีกแค่ไม่ถึง สี่เมตร ประมาณ สองเมตร สามเมตรนี่แหละครับ กลิ่นเหม็นนั้นก็หายไป แบบเหมือนไม่มีอะไร ซึ่งถ้ามีหมาเน่าหรือไก่ตายเน่าอยู่บริเวณนั้น มันก็น่าจะเหม็นไปทั่ว แต่นี่เหม็นแป๊บเดียวก็หายไป แต่เหม็นแรงมากเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไร ผมก็เดินมากับพ่อเงียบๆ และพอมาถึงกลางสวน กลิ่นเหม็นนั่นมันก็ลอยมาเตะที่จมูกผมอีกครั้ง ครั้งนี้เหมือนกลิ่นมันจะอยู่ใกล้ๆเลยครับ ผมรีบหันไปมองดูพ่อกำลังจะเอ่ยปากถามพ่อ พ่อก็บอกมาว่า เหมือนเดิมนะ พ่อกรีดแถวหนึ่ง สอง พี่มิกกรีดสาม สี่ ห้า พ่อพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วกลิ่นนั้นมันก็หายไปอีกแล้วครับ ผมก็ได้แต่เก็บข้อสงสัยต่างๆเอาไว้ในใจ คิดว่าจะยังไงซะก็จะถามตอนนี้ไม่ได้ พอลงมาถึงตรงจุดที่จะต้องแยกกัน ผมก็ทำท่าทีไม่อยากจะแยกออกห่างจากพ่อสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำเป็นใจแข็ง เพราะมันก็ไม่ห่างกันมากนะครับ แต่พ่อจะกรีดช้า ทำให้กรีดมาถึงช่วงกลางสวนแล้ว ผมกับพ่อก็จะอยู่กันคนละฝั่ง คนละฝั่งสวนเลยครับ นั่นคืออยู่กันคน คนละสุด สุดแถวอะครับ สุดแถว ความตั้งใจของผมนั้นผมว่าจะไม่ให้ห่างจากพ่อมากนัก แต่ถ้าใครเคยกรีดยางจะรู้ว่าเวลาที่ เรากรีดยางไปนะครับ คือความมืด มันทำให้เราจดจ่ออยู่ที่แถวที่เรากรีด แล้วก็ต้นยางต้นต่อไป ไม่มีเวลาที่จะ หันมองดูคนข้างๆนะครับ แต่พอ เงยหน้าขึ้นมา ผมมองหาพ่อก็คือเห็นแสงไฟอยู่กันคนละ สุดแถวอะ แล้วมันก็ห่างกัน คราวนี้ในขณะที่ผมกำลังมองหาพ่ออยู่นั้น กลิ่นเหม็นมันก็มาอีกแล้วครับ เหมือนกับว่ากลิ่นนั้นมันอยู่ตรงข้างหน้าใกล้ๆนี่เอง ผมสาดไฟไปตามที่รู้สึกทันที ใช่จริงๆด้วยครับ มันมีซากไก่อยู่ ตรงใต้ต้นยางที่อยู่ข้างหน้าผมพอดี ผมเดินเข้าไปดูชัดๆใกล้ๆ ใช่จริงๆครับ แต่กลิ่นมันก็ไม่ได้เหม็นรุนแรงเหมือนตอนแรกๆที่ผมได้กลิ่น ผมหันหน้ากลับมาเพื่อที่จะไปกรีดยางต่อ แต่ผมก็ต้องหยุดชะงักอยู่กับที่ เพราะจากความสว่างของไฟที่คาดอยู่บนหัวของผม เวลาส่องออกไป ในระยะ ความห่างระหว่างสองต้นสองต้นสามต้นมันจะมองเห็นข้างบน บนบนกิ่งไม้ บนกิ่งของต้นยางด้วยครับ ผมว่าบนต้นยางที่ห่างออกไปเพียงแค่สองต้นที่อยู่ตรงหน้าผม บนกิ่งหนึ่งซึ่งมันยื่นออกมาตรงกลางแถว ถึงแม้ว่าไฟมันจะส่องไปแวบๆนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีขาคู่หนึ่งอ่ะยืนอยู่บนกิ่งไม้นั่น ผมมั่นใจครับว่ามันเป็นมันมันเป็นขาของคนน่ะลักษณะก็คือผมจะ คือไฟมันส่องไปมันจะเห็น ช่วงเท้าขึ้นไปเหนือเข่าหน่อยๆนะครับประมาณประมาณสัก ตรงขาอ่อนน่ะ เลยเข่าขึ้นไปสักคืบหนึ่ง เป็น ใส่กางเกงนะครับแต่ว่ากางเกงมันจะขาด กางเกงมันจะเป็นมันมันจะเป็นกางเกงขายาวแต่ว่ามันจะขาดลุ่งลิ่ง ลักษณะคือยืนตรงครับยืน ยืนอยู่บนกิ่งไม้อะลักษณะมันจะยืนอยู่บนคือเห็นแวบนะครับ คือคือเห็นแวบน่ะมันปรากฏว่ามันใช่ในลักษณะอย่างนั้นครับมีขาคนยืนอยู่ บนกิ่งกิ่งไม้นั่นแหละและมันหันหน้ามาทางผมเหมือนกับว่ากำลังจ้องมองผมอยู่อ่ะ กำลังจ้องผมอยู่ผมกำลังจะเงยหน้าขึ้นคือมันแวบแล้วเราเห็นอะไรเห็นอะไรที่มันผิดปกติเนี่ย โดยสัญชาตญาณแล้วเราจะต้องเงยหน้าขึ้นไปมองดูอะครับ ซึ่งผมก็กำลังจะเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะส่องไฟดูไม่ใช่ว่าผมอยากเห็นนะครับแต่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณของคนเราอะแต่ก่อนที่ผมจะเงยหน้าขึ้นไป คือก่อนที่ผมจะเงยหน้าขึ้นไปมองดูอ่ะผมก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนเสียงพ่ออ่ะดังมาจากข้างหลังใกล้ๆหูผมเลยอ่ะ ใกล้ๆหูผมเลยครับเหมือนเหมือนเอาคางมาพาดตรงไหล่ผมเลยแล้วเสียงนั้น ดังก่อนที่ผมจะเงยหน้าขึ้นไปเพียงนิดเดียวอ่ะเสียง เสียงดัง มันก็ จะว่าดังมันก็ดังนะครับจะว่าเบามันก็มันก็ไม่เชิงอ่ะแต่ว่ามันชัดมากเลยอ่ะอยู่ข้างๆหูผมเลย อย่า เสียงดังแค่คำว่าอย่าผมรีบหันหน้ากลับมามองแทนที่ผมจะเงยหน้าไปผมหันหน้ากลับมามองดูข้างหลังไม่มีใครเลยครับ และผมก็จำได้ว่าพ่ออยู่อีกฝั่งหนึ่งต่างหาก ผมส่องไฟกลับมาดูที่กิ่งไม้นั้นอีกครั้งไม่มีครับไม่มีอะไรเลยผมรีบเดินมาหาพ่อไม่พูดอะไรเลยคราวนี้ผมต้องเงยหน้า มองหาไฟพ่ออยู่บ่อยๆเพื่อจะได้ไม่ห่างจากพ่อ อ่าเราก็กรีดไปปกติครับ พ่อก็ ก็พอดีใกล้จะเสร็จอะตอนนั้นผมอยู่ห่างจากพ่อประมาณประมาณสิบเมตรเห็นจะได้อะประมาณสิบเมตรผมก็ได้ยินเสียงพ่อพูดกับใครก็ไม่รู้นะครับพ่อพูดว่ามึงอย่าลงมานะอยู่บนนั้นแหละ กูกลับก่อนค่อยลงมา พอผม ถามว่าพ่อพูดอะไร พ่อก็ไม่ตอบตรงๆครับพ่อบอกไม่มีอะไรแต่พ่อ ไปเด็ดเอาหญ้าคาที่เกิดอยู่แถวนั้นมามัด มัดรอบต้นยางต้นนั้นไว้ครับ แล้วไม่ได้พูดอะไรจนกรีดเสร็จกลับมาที่รถในขณะที่ขับรถออกมา ผมก็คุยกับพ่อว่า พ่อผมคุยได้หรือยังพ่อบอกผมว่า ได้แล้ว ผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟังพ่อก็ทำหน้าเฉยๆแล้วพูดว่ามันก็แค่ผ่านมา ไอ้พวกนี้มันได้กลิ่นของเน่ามันก็เข้ามากิน ผมก็ถามว่าถ้าผมมองขึ้นไปจะเกิดอะไรขึ้น พ่อก็บอกว่า ก็เห็นผีไงล่ะอยากเห็นนักไม่ใช่เหรอ แล้วไงต่อละพ่อแล้วเองก็จะตกใจทีนี้มันก็จะเข้าสิง ถึงได้บอกว่าอย่าไงล่ะผมทำหน้างงๆเพราะผมไม่ได้บอกเรื่องที่ได้ยินเสียงห้ามดังมาจากข้างหลังผม แล้วพ่อรู้ได้ยังไง นี่แหละครับพ่อผมพ่อมักจะทิ้งปริศนาให้ต้องคิดเสมอ หลังจากวันนั้นมาได้ ได้สักพักอ่ะจนผมลืมอ่ะครับมันก็ประมาณคือผมผมลืมเรื่องนั้นไปได้แล้วล่ะ ในขณะที่ผมกับเพื่อนๆนั่งเล่นเกมกันอยู่พ่อก็เดินมาบอกกับผมว่า เออนี่มิกอีกสองสามวันเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกนะ ผมมองหน้าพ่องงๆครับสลับกับมองดูเพื่อนๆอะไรกลับมาครับพ่อ พ่อยิ้มยิ้มแล้วก็เดินจากไป ตอนเย็นเราก็ไปกรีดยางปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ผ่านมาได้อีก วันหนึ่งในขณะที่เรากรีดพ่อเข้าแถวแรก ผมก็เดินไปที่แถวที่สามกำลังจะกรีดพ่อก็เรียกให้มาหา พอผมมาถึงพ่อก็ชี้ให้ดูตรงพื้น พอมองตามก็มีงูตัว ตัวตัวหนึ่งครับ สีมันจะเป็นขาวสลับดำเหมือนทางม้าลายอะครับนอนขดตัวอยู่ ข้างหน้าตัวเท่าแขนเลยครับตัวใหญ่มากอะตัวมันใหญ่แต่ว่ามันนอนขดอยู่ มันนอนขดนิ่งเหมือนตายแล้วอ่ะเอาไม้เขี่ยดูมันก็นิ่งน่าจะตายแล้วพ่อบอกมันน่าจะตายแล้วผมก็เลยบอกว่าก่อนจะกลับบ้านอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเพราะผมวางโทรศัพท์ไว้ที่รถผมกลับมากรีดยาง อ่าแต่ก็ยังสังเกตเห็นว่าพ่อยังยืนอยู่ตรงนั้นพักหนึ่งแล้วก็กลับมากรีดกันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่พ่อจะกรีดพ่อใช้ถ้วยรองน้ำยาง อ่าน้ำยาง ถ้วยรองน้ำยางอะครับ เคาะกับ ต้นยางเสียงดัง ซึ่งก็ ถ้าเราไม่สังเกตก็จะเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะถ้าถ้วยมันสกปรกเขาก็จะเคาะ เอาเคาะออกแบบนี้แหละครับ แต่ครั้งนี้พ่อเคาะเป็นจังหวะ ป๊อก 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 สามครั้งทิ้งระยะห่างกันเป็นจังหวะแบบพอดี ทีแรกผมก็ไม่คิดอะไรเหมือนกัน แต่พอเสียงป๊อกที่สามเงียบลง ความรู้สึกวูบวาบมันเกิดขึ้นที่ตัวผม มันเหมือนคน มันเหมือนความเย็นบางอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายผม กำลังถูกความร้อนบางอย่างอ่ะไล่ ไล่ต้อนจากข้างล่างขึ้นมา แล้วความเย็นนั้นก็ถูกไล่ออกไปบริเวณท้ายทอย ขึ้นมาถึงกลางหัว เหมือนเหมือนกับว่ามันพุ่งออกไปอะครับ มันพุ่งออกไปทางด้านหลังเลยครับ จากนั้นความอบอุ่นก็ มาแทนที่ แต่มันเกิดขึ้นไวมากนะครับ พ่อมักพูดว่าเสี้ยววินาทีหรือชั่วอึดใจ ความรู้สึกอันนี้ก็ไม่แตกต่างกันครับ มันทำให้ผมต้องเงยหน้าส่องไฟไปที่พ่อ ก็เห็นว่าพ่อกำลังเริ่มกรีดยางพอดีครับ มันทำให้ผมคิดถึงคำพูดของพ่อที่ว่า อีกสองสามวัน เดี๋ยวมันจะกลับมาอีกนะ ก็ตอนนั้นผมลืมเหตุการณ์วันที่มีกลิ่นเหม็นนั่น ลืมไปเลยจริงๆครับ แล้วตอนนี้คำพูดของพ่อที่เตือนไว้มันวิ่งมาเต็มอยู่ในหัวผมหมดเลยครับ กรีดยางไปได้ยินอะไรเห็นอะไรไม่ต้องสนใจ อย่าสงสัยอย่าเงยหน้าขึ้นมองตามต้นยาง อะไรมากมายครับ หลายอย่าง แต่มีคำหนึ่งที่พ่อจะบอกย้ำเสมอทิ้งท้ายครับ คือคำว่าถ้าไม่ไหวให้คิดถึงพ่อ ตั้งสติให้ดี หลับตาหายใจเข้าลึกๆอธิษฐานคำว่าพุทธ ผ่อนลมหายใจออกอธิษฐานคำว่าโธ แล้วคิดถึง หรือเรียกพ่อ ผมจำเอาแค่คำท้ายครับ คิดถึงพ่อ ผมกรีดยางต่อครับ แล้วผมก็ กรีดห่างจากพ่อออกมาเรื่อยๆครับ มันมันมีเสียงเดินตามหลังมา ผมก็ทำเหมือนกับว่า ไม่ได้ยิน คือผมห่างออกมาจากพ่อแล้วนะครับ ก็ ผมก็กรีดยางต่อ ตอนกรีดยางเสียงเดินตามหลังก็เงียบนะครับ ตอนที่ผม กรีดยางนี่เสียงเดินตามหลังมันจะเงียบ แต่พอผมเดินไป เสียงเดินตามหลังมันก็จะเดินตามนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ ผมเดินมากรีด ผมเดินมากรีด ต้นถัดไปอ่ะมันห่างจากพ่อแล้ว ผมก็หยุดกรีดยางต่อครับ ตอนที่ผมหยุดกรีดยาง มันก็เหมือนเสียงเดินนั้นหยุดอยู่ห่างๆ ผมสังเกต คือผมพยายามเอียงเอียงหูฟังอ่ะ คือสังเกตเสียงนั้นอ่ะ สังเกตแล้วก็เฝ้าฟังเสียงนั้นอยู่ แต่แล้วไอ้เสียงเดินนั้นที่มันเงียบไปอ่ะมันก็เดินตามเข้ามาข้างหลัง มันเดินตามเข้ามาข้างหลังผมซึ่งผมยังไม่ได้เดินนะครับผมยัง ถือมีดยืนอยู่อ่ะ เสียงเดินนั้นมันเดินเข้ามาใกล้ๆเลยครับเหมือนกับว่ามาอยู่ข้างหลังเลยอ่ะมาหยุดอยู่ข้างหลังผมแล้วมีเสียงดังข้างหูด้านขวาของผมว่า มึงอยากเจอไหม ผมยืนตัวแข็งเลยครับแต่ไม่มีความรู้สึกขนลุกนะครับ คือมันมีความรู้สึกกลัวแต่ว่ามันไม่ไม่มีไม่คือมันไม่เย็นวูบวาบวูบวาบเหมือนตอนเขาบอกว่าเวลาเจอผีหรือเจออะไรมันจะมันจะเย็นแล้วขนหัวลุกแต่อันนี้ไม่มีเลยครับรู้สึกขนลุกน่ะ มันไม่มีนะครับคือมันมันแปลกมาก ผมรีบหัน ไปตามเสียงนั้นเลยคือหันไปมองเลยคือมันดังอยู่ ข้างๆหูอ่ะเหมือนกับว่ามันมายืนอยู่ข้างหลังแล้วชะโงกหน้ามาพูดอยู่ข้างๆหูพอหันกลับมาไม่มีอะไรครับ แต่มีเสียงแมวร้องอยู่บนต้นไม้ เสียงแมวจริงๆครับมันร้องอยู่บนต้นไม้อ่ะ สองสามครั้ง ผมกำลังจะเงยหน้าขึ้นไปดูแต่มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวผมว่าอย่า สติครับผมรีบเดินไปหาพ่อ พ่อก็ยิ้มยิ้มนะครับคือ คือพ่อก็ยิ้มยิ้มน่ะแต่ก็ไม่พูดอะไรจนกรีดยางเสร็จผมก็เลยถามพ่อว่า พูดได้ไหม พ่อบอกพูดได้พูดสิ มันคืออะไรครับ พ่อบอกว่ามันเป็นของที่พวกเล่นของอ่ะเขาปล่อยมา คือ ลักษณะเอาซากซากสัตว์น่ะทิ้งเข้ามาในสวน พ่อบอกว่าจำเพาะเจาะจง ว่าต้องมาที่นี่ ผมยืนนิ่งเลยครับ พ่อตบที่ไหล่ผมแล้วบอกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้พ่อจะบอกเขาเอง ไม่ให้มาแล้วล่ะ ผมมองหน้าพ่อพ่อก็มองหน้าผมแล้วยิ้ม อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะตอนคิดถึงโอ้ยผมร้องอยู่ในใจครับ แล้วก็ร้องเป็นเพลงในใจว่าอย่ามาคิดถึงฉันเลย เรื่องของผมก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องเล่าหลอนๆของคุณมิกหากท่านชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งทุกการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในการรับฟังคลิปหลอนๆจากทีมงาน สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงตรงนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนานสวัสดีครับ